ชิดะคอลลาเจนพลัสตัวเนี้ยความ plus ของมันเนี่ยมันจะต้องดีขึ้นปังขึ้นนะคะ ตัวนี้นะคะเราใส่สารสกัดเอลเดอร์เบอร์รี่เพิ่มเข้ามา มีสารที่ช่วยแบบต้านอนุมูลอิสระสูงมากนะคะ แล้วก็มีวิตามินอื่นๆ อยู่ในนี้อีกด้วยนะคะ ตัวนี้เขารู้อยู่แล้วในวงการแพทย์นะคะว่ามันช่วยลดการอักเสบได้นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่แบบว่ามีการอักเสบง่ายๆ เป็นหวัดง่าย ต้องกินตัวนี้เลย แล้วก็ยังมีส่วนช่วยเรื่องของสายตาด้วยนะคะ พอมันมารวมกับสูตรเดิมของเรานะคะ boost สารสกัดอื่นๆทำให้มันเห็นผล mix แล้วก็เร็วดียิ่งขึ้นนะคะ เทียบกับตัวเดิมคือทั้ง 100% นะคะ ชอบตัวนี้มากกว่า แล้วก็บอกว่าเห็นผลเร็วกว่าดีกว่าเดิม ขาวเร็วขึ้นเนียนขึ้นนะคะ บ้านของเรานะคะถ้าใครที่ยังไม่อยู่ครอบครัวเดียวกับเรานะคะ ครอบครัวชิดะคอลลาเจนนะคะ ต้องรีบแล้วนะคะ